สวัสดีครับวันนี้นะครับอีกหนึ่งงานสำหรับงานรื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะครับก็ลูกค้าเลือกใช้ชักโครกชิ้นเดียวของโลค่านะ โลค่าเนี่ยเป็นแบรนด์สเปนนะฮะเป็นแบรนด์ใหม่นะที่นำเข้ามาขายในบ้านเรามีขายในบุญถาวรนะซึ่ง แบรนด์นี้เนี่ย เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะเราได้เป็น Technician Service ของบริษัทนี้นะเอาไว้แนะนำหน้างานการเตรียมหน้างานสำหรับการติดตั้งชักโครกอ่างอาบน้ำต่างๆนะแล้วก็ Technician Service สำหรับซ่อม เปลี่ยนอะไหล่ที่เป็น Smart Toilet หรือชักโครกไฟฟ้านะก็ ให้ประสบการณ์อะไรเราหลายๆอย่างสำหรับแบรนด์นี้นะโอเคก็ปัญหามีกลิ่นนะฮะ น่าจะเกิดจากการติดตั้งที่อาจจะยังดีไม่พอนะไม่มีการใส่ประเกณฑ์กันกลิ่นหรือ ไม่มีการแก้ไขหน้างานให้มันได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งจึงทำให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมานะเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรื้อออกมานะแล้วผมจะพามาดูว่าสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นเกิดจากอะไรนะแล้วก็จะแก้ไขยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากรื้อโถชักโครกออกมาก็จะเจอหน้างานแบบนี้นะก็หน้างานนะติดตั้งไว้ดีนะก็คือใส่ตัวขี้ผึ้งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยดีนะแต่สาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นก็คือ ขี้ผึ้งกับไอตัวเดือยเซรามิกเนี่ยมันมีช่องว่างมันปิดไม่แนบนะจะสังเกตเห็นคราบพวกนี้พอมันไม่แนบเสร็จกลิ่นมันก็เลยเล็ดลอดกระจายออกมานะเดี๋ยวสิ่งที่เราจะแก้ไขคืออะไรคือเคลียร์หน้างานออกให้หมดนะฮะแล้วก็ ตรวจเช็คระยะท่อน้ำทิ้งจากผนังถึงจุดศูนย์กลางท่อว่ามันได้ 30.5 หรือไม่นะแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกลับเข้าไปใหม่ใส่ชุด ปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมแล้วก็ใช้เทคนิคใช้ประสบการณ์ที่เรามีนะในการติดตั้งกลับเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นอีกในอนาคตนะก็ช่างชุดเดิมเนี่ยทำไว้ค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่า ดีไม่พอ <laughs> พูดตรงๆนะทำไว้ดีแต่ดีไม่พอมันมีช่องว่างจึงทำให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมาวิธีสังเกตได้ง่ายเห็นไหมมันมีช่องว่างเสร็จเนี่ยแมลงที่มันอยู่ในห้องน้ำเห็นไหมสีดำๆพวกนี้มันจะออกมาตามช่องว่างนะซึ่งถ้าปิดช่องว่างดีๆเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นหรือไม่มีแมลงออกมานะเพราะฉะนั้นเราจะทำการแก้ไขใหม่ประกอบติดตั้งกลับเข้าไปนะใส่ตัวประเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมปิดช่องว่างให้มิดจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นมีแมลงได้แบบถาวรแน่นอนนะครับ